สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มา มื้อนี้อ่อมน้องงัวครับพี่น้อง โอ้ <laughs> อ่อมน้องงัวนะครับ อ่อมน้องงัวไข่สาใหญ่ๆ ครับพี่น้อง เบิ่ง โอ้ ฮากกล้วยว่ะ ฮากกล้วย ฮากกล้วยพี่น้อง เอ้า มากับกระแตน้อย Channel ครับ ทักทายพี่ทักทายน้องก่อน
สวัสดีค่ะ
อ้าว แม่ครัว แม่ครัวประจำช่องบ่าวท้าว โอ้ มื้อนี้ใส่ครกน้อยครับพี่น้อง
ใส่ครกน้อย
ตำเครื่องก่อน ใส่พริกดิบกับตะไคร้หั่นนะครับ ตะไคร้หั่น เอ้า โอ้ เสียงดัง เอ้า ป้องแลง ป้องแลง
ตีกันบ่
ตีกัน มื้อนี้บ่ลมพี่น้อง บ่ลม เบิ่งพี้ ผักเครื่องเคียงพี่น้อง เอามาอ่อมใส่เลย ผักอีเลิศนะครับ ผักคาดพี้ ผักชีครับ บ่แม่นชีหอมเด้ ผักชี ผักชีลาวนะครับ แล้วก็ใบผักบั่วนะครับ หรือว่าต้นหอมพี้ ยังบ่พอใส่อีกก็ได้พี้นะครับ แจ่วก็เฮ็ดไว้เรียบร้อยเด้พี่น้อง เอาไว้จ้ำนำ แจ่วตำหัวผักบั่ว โอ้ ฝูงบินต่ำ อ้าว เรียบร้อยแล้วบ่
เรียบร้อย
มา พี้ ต้มน้ำไว้ท่าแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ เดือดคักแล้ว ก่อนสิเอามาหั่น ก่อนสิเอามาซอยนี่พี่น้อง ตัวนี้ น้องงัวนี่ ต้มเรียบร้อยเด้พี่น้อง กะว่า ห้วย ส่ำว่าเปื่อยพู้นแหล้ว กะว่าเปื่อยพู้นแหล้ว จั่งเอามาอันนั้น อ้าว มา เครื่องลงไปแล้วก็เอาลงไปเลย ปรุงแล้วบ่น้ำต้มมัน
น้ำต้มใส่เกลือไปแล้วใส่เกลือตอนต้ม
ใส่เกลือ อย่าลืมใส่ชูรสเด้ ต้องใส่ชูรสเด้ บ่ใส่ชูรสบ่ได้เด้
ขาดความ
ขาดความแซ่บ แม่น โอ้ พุ้นน่ะ โดนๆ จั่งได้กินเทื่อหนึ่งเด้พี่น้องนี่ ถ้างัวเลี้ยงเอง 9 เดือน แม่นบ่ 9 เดือนบ่งัว
9 เดือน
งัวออก 9 เดือนพี่น้องจั่งสิได้กิน เอาหยังลง หัวผักบั่วบ่
สิปาดหัวผักบั่วไปใส่นำ
ฮะ
เอาหัวผักบั่วใส่นำ
อ๋อ เอาใส่ อ๋อ เอาใส่ก่อนให้มันอันนั้น มันแข็ง มันสิบ่เปื่อย เขาเอิ้นว่าเปื่อยบ่
เปื่อย
เออ เปื่อย เขาเอิ้นว่าเปื่อย โอ้ย สั่น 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 สั่น
สั่นหยัง สั่นหิวข้าว
เออ มือสั่น หิวข้าว โอ้ เบิ่ง เอ้า ให้พี่น้องเบิ่งมุมเก่านี่ล่ะ เอ้า พุ้นน่ะ เขียวๆ ก็เริ่มหายไป มื้อนี้ โอ้ย มิดอิ่มซิมเลยพี่น้อง ใบไม้บ่ติงเลย สองมื้อแล้ว มื้อวานนี่มื้อหนึ่งนะครับ มื้อวานนี่ใส่กับ ห้วย ลาบเหนียวกุ้งแล้ว แซ่บอยู่พี่น้อง ฝูงบินต่ำก็กวนหลายๆ มื้อวานนี่ โอ้ ล้างเอาให้เบิดเด้อพี่น้อง น้ำนัวมัน ต้องเอาให้เบิดครับ เอา ถ้าหม้อฟดจักหน่อย ปรุง ชูรสลงยัง อย่าลืมเด้ชูรส <laughs> ให้น้องสาวเฮ็ดกับข้าวให้ครับ มาเฮ็ดการเฮ็ดงานก็กินข้าวเที่ยงนะครับ อยู่บ้าน คือมันใกล้กับหม่องเฮ็ดงาน บ่ได้กลับบ้านไปกินพู้นแหล้ว สาวสีก็บ่ได้เฮ็ดให้กินเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันอยู่ไกล พี่น้องบางท่านก็สิว่าเห็นแต่น้องสาวว่าซั่น คือบ่เห็นบ่าวท้าวเฮ็ดเองแน่ว่าซั่น เอ้า น้องสาวเพิ่นบ่ถือกล้องให้บ่าวท้าว บ่าวท้าวก็เลย เอ้า ถือกล้องให้ เฮ็ดให้ซั่น เพิ่นว่าถนัดเฮ็ดแนวกิน แข้งกับเขือไปไสเนาะ แข้งกับเขือ
แข้งกับเขือบ่ สงสัยไปกับยาย
โอ้ ลงสวน กำลังเดือด เอา ให้เบิ่งใกล้ๆ พี่น้อง นี่ โอ้ ซิมเองได้บ่ ระวังได้ ระวังได้ แฮงไปหาหมอมา บ่หายขาดดอกพี่น้อง มันพอทุเลา
โอเค
เอา โอเคบ่ ใส่ไปเลย
โอเค ใส่ผักอันนี้ก่อน
ใส่ลงไปเลย มันสิไปผสมกันอยู่ลุ่มหั้นแหละ มันก็สิไปผสมกันอยู่ลุ่มตั๊ว
ผสมอยู่ แต่ว่าตัวนี้มันสิ
อ๋อ หมายความว่าเปื่อย เปื่อยช้าเปื่อยไว
แม่น
ตัวนี้ โอ้ มีขั้นตอน มีขั้นตอน มีเทคนิค โอ้ สีสันพี่น้อง นี่แหละครับ แนวกินหากินยากเด้นี่ แต่คู่มื้อนี่ก็มีครับ นำตลาดตะลี นี่ก็ซื้ออยู่ตลาดเพิ่นนะครับ เพิ่นว่างัวออกเอง บ่ได้ เขาเอิ้นว่าบ่ได้เอาแม่มันมาฆ่าเอานะครับ พู้นไข่สา
ไข่สาจะใหญ่
พอแล้ว พอแล้ว เอาลงหั่น มันสิเปื่อย มันสิเปื่อย เปื่อยแล้วมันบ่แซ่บ อ้าว นี่แหละครับพี่น้อง ให้พี่น้องได้เบิ่งจักหน่อย จักหว่างจักคราวนะครับ พอเป็นพิธีการ <laughs> พอเป็นพิธีการก็ยาวเติบเลยแหละ โอ้ เอาผักชีกับผักบัวลงไปคือหอมแท้ ใส่เบิ่ง
ซิมเองดู
ซิมเอง ซิมเองพี่น้อง ซดเบิ่งก่อนนะ โอ้ ฮ้อน ฮ้อน นัว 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 <coughs> เอ้า เดี๋ยวถ่าจักคราว ปิดไว้จักคราว โอ้ย บ่ต้องปิดก็ได้มั้งนี่
เตรียมยก
เตรียมยกเลยเลยเนี่ย โป่งครับพี่น้อง อ้าว ไป แซ่บๆ นำกันกับบ่าวท้าวครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มา อ่อมน้องวัวเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้ว มีแต่ไข่สาใหญ่ๆ เบิ่งพี่น้อง พู้นนะ โอ้ ให้พี่น้องเบิ่ง จักเห็นบ่เห็นครับพี่น้อง โอ้ แดดส่องนำ เอ้า อย่ามัน มา เรียบร้อย โอ้ ฝูงบินต่ำก็ได้ ใส่กับแจ่ว แจ่วพริกป่นใส่กับหัวผักบัวนำนะครับ แล้วก็เอาต้นหอมหรือว่าหัวผักบัวเนี่ย โอ้ จักเอิ้นแนวใดดอก <laughs> มา เอามาแกล้มนำ มาพี่น้องมา ซดแซ่บๆ นำบ่าวท้าว เปิดศักราชใหม่ แนวหากินยากเด้ครับนี่ น้องงัว ลงทางแจ่วไปแล้วก่อน นี่ฮากกล้วยมัน ปุดมองยำปุดๆ พี่น้อง ว่าสิซดฮ้อนๆ เย็นซ้ำ <laughs> ยามกินกับพ่อเฒ่าตั๋ว พ่อเฒ่าก็ลูบลิ้ลูใส่โลด เรียบร้อยเลย มื้อวานนี้อาวเพิ่นต้มใส่กับตำบักหุ่ง แซ่บคือกันเพิ่นว่า เบิ่ง หม้อก็ยังเอามานำอยู่เด้พี่น้อง น้ำเบิดจัดเลยบัดนี้ หัว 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 โตเก่ามื้อวานนี่บ่ เขามาตอมข้าวอะ <laughs> ต้องเป็นหลายๆ ลงตอมข้าวบ่ อยากซื้อเหนียจังหน่อย สงสัยตอนออกหลุดใส่ดินบ่ หัว พี่น้องมาปีใหม่แป๊บๆ ว่าซั่น กลับอีกแล้ว พ้อกันอีกครับ เทศกาลหน้านี่คือสงกรานต์ครับพี่น้อง แต่กี้แฮงหลาย ฝูงบินต่ำ <coughs> เอายามาฉีดไว้ เป็นเดืองๆ จังได๋ <coughs> โอ้ ประมาทคอจักหน่อย หามาลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อันหม่องซื้อ บอกเพิ่นก่อน ไปพ้ออยู่ตลาดลานดอกจานนะครับ อำเภอเขมราฐ ก็เลยจัดมา เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย หลายครับ เป็นจั่งใด หลายแท้ฝูงบินต่ำนี่ ไข่สาอีหลีเด้อพี่น้อง สิเอิ้นว่าจุน้องงัวได้บ่ฮึพี่น้อง บ่ได้เนาะ จุสุกเด้ กินข้าวมื้อใดวนแต่นำฝูงบินต่ำ ไปเด้อ ไปเด้อ ฝูงบินต่ำเด้อ เพิ่นหุบดินทรายใส่บ่ คือเป็นสีแหยะๆ <laughs> กล้องบ่าวท้าวเป็นหยังน้อมื้อนี้ คือจั่งเป็นวืบๆ วาบๆ เนาะพี่น้องเนาะ เป็นทรงบ่ อิหยังล่ะ เขาเอิ้นว่าหยัง บ่โฟกัสบ่พี่น้อง แสดงว่าแสง เป็นนำแสงข้างหลัง คุยกันป่องแป่งป่องแป่ง เป็นพะวงเด้อบัดนี้ <laughs> เป็นพะวงว่ามันสิบ่โฟกัส อิหยังเนาะ ใจเย็นเด้อ เขือแข้งเอ้ย <coughs> มื้อวานนี้พี่น้องว่าบ่าวท้าวซื้อกล้องใหม่บ่ว่าซั่น บ่ได้ซื้อกล้องใหม่พี่น้อง กล้องตัวเก่านี่ล่ะ <laughs> กล้องตัวเก่า <coughs> กล้องตัวเก่าถ่ายมุมเก่านี่แหละครับ มา ฮากกล้วย หำกึบๆ ดี ถ้าไปต้มเปื่อยหลายมันก็สิไปอีกแบบหนึ่งนะพี่น้อง <coughs> แซ่บคักหลายพี่น้อง เมนูมื้อนี้ผักใส่ไปแล้วพี่น้อง ใส่ไปในอ่อมนะครับ บ่ได้เอามา โอ้ย ฝูงบินต่ำ บ่ได้กิน บ่ได้หักกับ บ่ได้กินกับนะครับ โอ้ย ลืมติบข้าว ลืมปิด ลืมปิด เดี๋ยวเพิ่นสิลักเอา <coughs> เอ้า โอ้ย พี่น้องบ่เห็นดอก เหลือในหม้อหลายเติบ เอาไว้ให้พ่อบ่าวท้าว กับอาว กับหลาน กับแม่นะครับ เพิ่นกินหลายเติบนะครับ เอ้า แซ่บๆ นะครับ ไข่สาใหญ่ๆ เปิดศักราช อาจสิมัว อาจสิวืบวาบวืบวาบเป็นบางช่วงบางตอนเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าแสงนะครับ บ่าวท้าวตั้งผิดมุมครับมื้อนี้ เอ้า ก็ขอโทษขออภัยไว้หลายๆ นะครับ พี่น้องสิลายตา เรียบร้อยนะครับ มื้อนี้เป็นวันที่ 5 นะครับ วันที่ 5 มกราคม พี่น้องก็คือสิกลับลงไปเฮ็ดการเฮ็ดงานนะครับ หลายๆ หม่องหลายๆ บ่อนน่าสิไปถึงแล้วนะครับ ก็เอา ก็ช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ จั่งใดก็ผ่านมาแล้วนะครับ ผ่านมาแล้วก็ถือว่าเป็นปีที่ผ่านมานี่แหละ อาจสิดีหรือบ่ดีนะครับ ก็แล้วแต่ แต่ว่าปีนี้ก็ต้องดีกว่าเก่านะครับ แล้วก็ขออวยพรนะครับ ให้พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ มีความสุขความเจริญนะครับ อ๋อ ฝูงบินต่ำ <laughs> เฮ็ดหยังก็ได้นะครับ ขอให้ขึ้นให้เกินนะครับ ร่ำรวยเงินทอง สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ เป็นแฟนคลับบ่าวท้าวตลอดไป บ่าวท้าวก็สิหาแนวอยู่แนวกินมาฝากพี่ต้อนน้องเรื่อยๆ คือเก่านะครับ อาจสิสลับสับเปลี่ยนกันไปนำ อาหารบ้านเฮา อาหารทะเลนะครับ อาหารหลายๆ อย่างนะครับ อาจสิซ้ำเก่าแหน่นะครับ ก็เปลี่ยนรูปแบบวิธีการทำนะครับเนาะ ก็คือว่านะครับ มันก็เฮ็ดแบบ แบบเก่าๆ แบบเดิมๆ วนไปวนมาน่ะนะครับ เอ้า ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าว คลิปนี้ฝากพี่ต่อน้องคือเก่านะครับ มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ